สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการบันทึกลายจักรปักนะคะ โดยใช้ flash drive หรือ USB นะคะ กับจักรยี่ห้อ ELLiNA นะคะ รุ่น อี เก้าร้อย จัดจำหน่ายโดยบริษัท macone ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเซฟลายนะคะ จากคอมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเปลี่ยนนามสกุลให้เป็น ดี เอส ที เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำ USB นะคะ เข้ามาเสียบตรงช่อง USB นะคะ จะเห็นตรงนี้นะคะ เข้ามาเสียบตรงช่อง USB นะคะ ขั้นตอนต่อไป นะคะ กดตรงลายเซฟนะคะ ตรงหน้าจอ นะคะ ตอนนี้นะคะจักรจะเริ่มประมวลผลนะคะ เลือกลายที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ นามสกุลไฟล์ต้องเป็น ดี เอส ที เท่านั้นนะคะ เลือกลายที่เราต้องการค่ะ นะคะเลือกลายเสร็จแล้วก็กดนะคะตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะ เหมือนกับเป็นปุ่ม enter นะคะกดปุ่ม save ตรงนี้ค่ะ ก็จะทำการ save เข้าไป โอเคค่ะ กดออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้ามาที่ปุ่มใบไม้นะ ดอกไม้นะคะ โอเค เสร็จแล้วถ้าเราจะหาลายที่เราเพิ่งเซฟล่าสุดนะคะ ให้กดไปที่ลูกศรตัวนี้นะคะค่ะ กดไปที่ลูกศรตัวนี้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายที่เราเข้านะคะ กดลายได้เลยนะคะ กดลายเข้าไปหาพื้นที่ปักค่ะ นะคะ โอเคหาพื้นที่ปักที่เราต้องการนะคะโอเค โอเคพอเรากดตัวนี้อ่ะจากก็จะมีทำการหาพื้นที่ปักนะคะ ได้พื้นที่ปักที่พอใจหน้าจออย่าลืมกลับนะคะ ทุกๆครั้งหลังการที่เราบันทึก เซฟหาลายปักแล้วนะคะ เราต้องกลับมาที่หน้านี้เสมอนะคะ จากนั้นนำตีนผีลงค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องนำตีนผีลงทุกครั้งเวลาปัก แล้วเริ่มทำการสตาร์ทค่ะ